สวัสดีค่ะ อ้อมชราพรดอนแสงนะคะ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่แคมป์ AI Discovery Camp ค่ะ เป็นแคมป์นะคะที่เป็นการจำลองให้น้องเนี่ยได้ใช้ เอ ไอ ทุกรูปแบบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานภาพ งานวิดีโอ งานเสียง โดยการให้น้องๆนะคะจำลองเป็นเจ้าของธุรกิจค่ะ ว่าถ้าเกิดเขาเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยเขาอยากจะใช้ เอ ไอ ทำอะไรได้บ้างนะคะ ซึ่งน้องๆเนี่ยได้จำลองว่าถ้าเขาเป็นนักธุรกิจนะเขาจะใช้ เอ ไอ ในเรื่องของการทำ prompt ทำคอนเทนต์วางออกแบบ strategy งานภาพ งานวิดีโอ งานเสียงนะคะ เพื่อประโยชน์สูงสุดค่ะ จริงๆ แล้วเนี่ยสำหรับน้องๆ คนไหนเนี่ยที่อยากอยู่วงการสาย tech แต่ไม่อยากเขียนโค้ดนะคะ เอ ไอ เนี่ยตอบโจทย์น้องๆ มากที่สุดเลยค่ะ หลายๆ คนนะคะอาจจะคิดว่าเด็กเนี่ยไม่ควรเรียน เอ ไอ เพราะจะทำให้เขาเนี่ยใช้ในทางที่ผิดนะคะ แต่สำหรับมุมอ้อมเนี่ยอ้อมมองว่าเด็กควรจะเรียนรู้เรื่อง เอ ไอ ค่ะ เพราะเขาจะได้รู้ว่าอะไรที่เขาควรใช้ อะไรที่เขาไม่ควรทำในการใช้ เอ ไอ นะคะ อย่างน้อยนะคะ เขาจะได้มี direction ในการใช้ เอ ไอ ได้อย่างถูกวิธีค่ะ
วันนี้นะครับผมมาเรียนอยู่ที่แคมป์ AI Discovery Camp นะครับผมวันนี้ผมได้มีประสบการณ์ในการเรียนรู้เรื่อง เอ ไอ ว่าแต่ละตัวสามารถใช้ทำอะไรได้บ้าง แล้วเราจะต้องทำยังไงเพื่อให้ keyword มันชัดเจน ต้องใช้ภาษาอะไร เพื่อที่จะให้เราได้ข้อมูลที่ดีที่สุด แล้วก็ได้เรียนรู้ว่าบางทีเราก็ไม่ควรเชื่อใจสิ่งที่ เอ ไอ บอกเสมอไปครับผม แล้วก็ได้ทดลองสร้างร้านพิซซ่าจากที่สร้างขึ้นมาจาก เอ ไอ ล้วนๆ แล้วก็อย่างผมก็ใช้ เอ ไอ ในการสร้างเว็บไซต์ออกมาด้วยครับผม
วันนี้เป็นวันที่สนุกมาก ๆ เลยค่ะ ได้เรียนหลาย ๆ อย่างเกี่ยวกับ เอ ไอ เพิ่มมากขึ้นค่ะ part ที่หนูชอบที่สุดของแคมป์นี้ก็คือตอนที่ได้สร้างร้านพิซซ่าของตัวเอง ซึ่งมันเป็นสิ่งที่แปลกใหม่ ซึ่งไม่เคยทำมาก่อนค่ะ
ค่าย AI แคมป์ครั้งเนี้ครับสอนอะไรหลาย ๆ อย่างเกี่ยวกับแคมป์เกี่ยวกับ เอ ไอ สมัยใหม่นะครับอ่าอย่างการใช้ เอ ไอ ได้ถูกต้อง ChatGPT คืออะไร แล้วเราสามารถประยุกต์ใช้ได้อย่างไรบ้างนะครับอ่า part ที่ประทับใจที่สุดนะครับก็คือเรื่องของการใช้ ChatGPT ครับการที่เราได้รู้จักว่ามันทำงานอย่างไร มันเอาไปใช้อะไรได้บ้างครับ
สำหรับทุกคนนะครับผมที่กำลังมองหาว่า เอ ไอ คืออะไร ต้องการรู้จักกับ เอ ไอ มากขึ้น ขอให้เด็กๆนะครับ ลูกๆของทุกคนนะครับผมมาโรงเรียนเลยนะครับผม AI Discovery Camp นะครับ
ขอให้เพื่อนๆมากันเยอะๆนะคะ ที่นี่เป็นที่ที่สอน เอ ไอ ที่สนุกมีกิจกรรมเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็มีแต่อะไรที่สนุกๆที่เกี่ยวกับ เอ ไอ แล้วก็เป็นคำที่ น่าเรียนรู้ น่าศึกษามากเลยค่ะ
ผมจะชวนให้ทุกคนรู้จักเรื่อง เอ ไอ เพราะว่าสมัยนี้ เอ ไอ เริ่มเข้ามาในโลกเราแล้ว ประเทศต่างๆ มากมายกำลังศึกษาเรื่องนี้อยู่ครับ
สำหรับใครที่สนใจอยากให้น้องๆนะคะ มาเรียนรู้เกี่ยวกับ เอ ไอ นะคะ ในแคมป์ AI Discovery Camp นะคะ ก็สามารถติดต่อ CodeKids ได้เลยค่ะ